ที่เซาเล่นเลขเลยปีนี้ถ้าสำหรับคนที่ท้าผมเนี่ยเมื่อเลขออกมาบ้านผมโลดคันเดินมักท้าแบบใด <laughs> ได้ว่าเก้ากับสองขันบ่มาสิบ่ซื้อเลขเลยปีนี้เก้ากับสองขันบ่มาสิบ่ซื้อเลขเลยปีนี้ คันออก29ผมก็ว่าเล่นเลข
ฮะ
อ้าวอีหลีผมสิบ่เล่นเลขเลยคันเลขออก29ผมสิเซาเล่นเลขเลย ว่าเส้นเลขนี่ก็ถือว่าบ่เก่งแต่ว่าผมว่าบ่ออก29ผมนี่ประกันให้ว่า100%บ่มี97
อืม
98 คือ100%ว่าออกในนี้
โอ้ เต็มร้อยเลยเนาะ
แล้วก็ หลังจากผมบอกไปเนี่ยซุ่มนี้สิเต็มมัน ซุ่มผมบอกเลย
มันสิอ่านแม่นบ่
แปดคู่นี่สิเต็ม
ค่ะ
ใช้วิจารณญาณในการรับชม อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดกระดิ่งให้ด้วยนะคะ
สูตรนี้ตลอดครับผม
ห้องก็เห็นเสี้ยนเตี้ยเนาะ
แต่ว่าขยับจักน้อยหนึงขยับบางหนึงเพราะว่าเลขมันเป่า
ยับไป
เลขมันมาสองตัว เลขขยับจากเก่าน้อยหนึง แต่ว่าก็เลขก็ออกไม่นี่นะครับ
แต่ว่าสูตรของเซียนเตี้ยนี่ เห็นว่ามีคนมาขอซื้อติค่ะ มีคน
ก็มีอยู่มีมาเรื่อยๆอยู่น้ำบ้านเฮาก็มีกัน
ขอซื้อสูตร
ขอซื้อเลขวิ่ง
อืม
ซื้อเลขวิ่ง
อ๋อ ค่ะ
วิ่งนี่บ่หลุดจักเที่ยบ่ค่ะ
เลข ประมาณจัก4งวดแล้วบ่หลุด ปีนี้เด่น
อันนับปีใหม่นี่
ก็ตั้งแต่ปีใหม่มางาน นับเป็นปีๆไปเลยก็ประมาณจัก3-4งวดได้ละ ตั้งแต่ปีใหม่มาเลยละ
คันเป็น เพราะว่าคันไปไล่แต่พุ่นน่ะมันไล่บ่ไหว
ก็บ่หลุด งาน
คนถามซื้อสูตรบ่ขายคนถามซื้อเท่าใดก็จ้า50,000ที่บ่ได้ยินว่า
เฮาก็ไล่ปีต่อปี งาน งาน
ป๊าดแม่นเฮาขายบ่
ว่าขายก็ได้ย้อนแล้วกันขาย
ขายแล้ว 50,000
ครับผม
ได้รถมอเตอร์ไซค์อีก5
แต่เรา
คันอีหลีบ่ค่ะนี่
กาได้ตาโดดแล้วละ พอเพิ่นว่าได้ล่ะ
ค่ะ
แต่ว่า เลขวิ่งนี่มันบ่ใครหลุด
เอาน้ำ
เลขวิ่ง
เด็กบิ่งบ่ใครลด หาตัวประกบเอา
งานว่าตัวประกบก็ประกบให้เรียบร้อยแล้ว
ประกบให้เรียบร้อย
ประกบเรียบร้อย วันนี้เราประกบ
แล้วบัดนี้เซียนเตี้ยได้ยินแต่ว่า
เพราะว่า
งวด งวดนี้นี่ โค้งสุดท้ายชุดคัดให้แล้วแมันบ่จ้ะนี่
ครับ
คัดชุดลงทุนเลยแมันบ่
อันนี้คัดเรียบร้อยแล้วนี่ งาน
ชุดลงทุนคัดพิเศษแล้วแมันบ่ค่ะ
ครับผม คัดพิเศษแล้ว
อืม
แล้วก็ออกในนี่พร้อมเลข
มั่นใจว่าออกในนี่แน่นอน
ออกในนี่ครับผม
ถ้าบ่ออกเด็กเซียนเตี้ย
ถ้าบ่ออกอะ มันเป็นไปว่าไรเลยนะ
โอ
มันบ่ออก้
มันต้องออกอยู่ในชุดนี้
ว่าออกในนี่
บ่มีแนวท่าบ่พ่อใหญ่สมปองแล้วให้ทุบหำแหม
เราอันนั้นสั่งเรา <laughs> สั่งเราอันนั้น
คนละซื้อ
คนเราซื้อคนเรานั่นแต่ว่า
ค่ะ
ออกไม่มีเลย
เอา เซียนเตี้ยเรามั่นใจ
เอามีตัวใดเนี่ยจ้า
ออกแน่นอน
เลขวิ่งเนาะเลขวิ่งงวดนี้มาเก้ากับสอง สองตัวนี่100%มา
อืม
มันสิบ่กอดข้อกันมาบ่ค่ะ
ถ้าผู้ใดคิดว่าเก่งเลขวิ่งก็มาใส่สองตัวนี่ก็คือได้
กอดคอกันมาได้บ่เซียนเตี้ย
มันก็ห่างๆมาแต่ว่าคิดว่าบ่มานำกัน
สิบ่มานำกัน อ๋อ
เพราะว่า มันโดนอีหลีถึงมานำกันแต่ว่าบ่มานำกัน เจ้านี่บ่มานำกัน
ค่ะ
เก้ากับสองนี่
เก้ากับสองบ่มานำกัน
สองตัวมาตัว
แต่ว่าสองตัวนี่มาแน่นอนตัวหนึ่งขั้นต่ำ
อ๋อ บนหรือล่างจ้ะ
เน้นล่าง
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 เน้นล่างเลยแต่ว่าก็มีบนอยู่จับคู่ให้นี่ก็มีบนอยู่สองตัว
อืม
ค่ะ เอา
เก้ากับสองจับคู่ให้ก็ได้95
ที่จับให้เจ้าคู่ค่ะ
แปดคู่จับทั้งหมด
ค่ะ
ชุด97
91 94อันหลักสองก็25 27 21 24
แปดหาง
ครับผม
อันนี้บน
24กับ91เป็นบน ส่วนนั้นเป็นล่างเบิด
อ๋อ
24กับ91เน้นบน
ครับผม
อืม
ส่วนนั้นเป็นล่างเบิด
ก็อันนี้คือ ร่วมเต็มแล้ว
งานออกในนี่พร้อมเลย
อืม
ออกได้นี่
ออกอยู่ในนี่เลย
สุดร่วม
อันนี้สุดร่วม
2491นี่เน้นบนแต่ว่ากันบนล่างนั่นล่ะแต่ว่าให้หนักบน แม่นบ่
คือ91กับ24น่ะบ่ต้องซื้อล่าง
บนอย่างเดียว
บนอย่างเดียวบ่ต้องกลับ
โอ้เอาไม่สั่น
วันนี้ส่วนนั้นนะครับที่เหลือเป็นล่างหมด
อืม
อืม
อืม แยกให้แต่ว่าข้างบนบ่มีวิ่งเนาะจับให้ไปเลย
ครับผม
ก็คือร่วม
แล้วก็
วิ่งบนวิ่ง
ตลอด
อืม
มันค่อยบ่สับสนแยกแต่จับ
แม่น
วิ่งบนล่างบ่
คู่ เซียนเตี้ย แต่ว่าเลขวิ่งนี่หลุดยากติค่ะ
บ่หลุดเลยวิ่ง
สองตัวมาตัว
2กับ9ไม่มาด้วยกัน
บ่มานำกัน
เพิ่นคือให้2เก่ามาดังเดือนพ่อ
มันกับคนละอาจารย์คนละสำนัก
อันนั้นมันเป็นเลขฝัน
อันนั้นเพิ่น
อันนั้นของเขาเจ้ามันอาจจะเขาเจ้าก็ได้เห็นบ่ล่ะแต่ว่าที่แน่ๆนี่ประกันเลยว่าจังได๋ก็บ่มานำกันเราก็
จ้ะ
ประกัน
บ่ออกความสองเก้า
อืมบ่ประกันเลยบ่
บอกเลยว่าบ่ออก บ่ออกแต่ว่าหาหนึ่งบ่ประกัน
อืม
หาหนึ่งบ่ประกันมีโอกาส
เพราะว่ามันเซียนเตียนแล้วเป็นสูตรคำนวณของเพิ่นน่ะมันเป็น
งาน
มันเป็นความฝันแม่น
เลขฝันเลขผี
งานอันนี้เฮาเลยเข้าคำนวณเนาะ
มันสิบ่คือกัน ค่ะ
คำนวณมาแล้วมันก็ได้จังซี่แล้วนะออก คันเพชรนี่บ่เกินหนึ่งงวดงวดหน้าออกเขาคือเก่ามาสูตรคำนวณ
เขาโป่งเลยคันสมมุติหลุดงวดหนึ่ง
งาน
งวดต่อไปคือโป่งเลยเออ
คือเก่า คือเก่า
อันใดก็พอย้ำนะจ้ะเซียนเตี้ย1 เมษายน 2568 วิ่ง
วิ่ง9กับ2
วิ่งบนล่างหรือว่ายังไงคะ
วิ่งนี่ตามที่จริงนี่ ถ้าเขาว่าท่านได้ครูบ่รู้บนบ่รู้ล่าง
อืม
คือร่วมเลยคือ9กับ2จักสิเป็นบนเป็นล่าง
ก็เป็นบนล่างเลยไหม
ถ้าได้ครูปุ๊บมันสิเป็นบนเป็นล่างมันสิแยกกันได้บัด
แยก
อืม
ไม่แยกไว้ให้แล้วเรียบร้อย
ถ้าวิ่งนี่ร่วม
ถ้าแม่นคันวิ่งนี่คือร่วม
จับคู่ค่อยแยก
เอาบนล่างเลยเนาะ
บัดนี้คันเฮาจับคู่ปุ๊บนี่เฮาก็สิได้บนได้ล่างบ่ล่ะ
ค่ะ
คือยังแยกมาให้มันสิเป็นจังซั่น
จ้ะ วิ่งบนล่างไปเลยนะคะ9 กับ 2
มันว่าวิ่งซื่อๆแต่ส่วนมากเขาเจ้าวิ่งบนเนาะ
เขียน 24กับ91 ก่อน
เอาว่าเป็นยังฟังเอาค่ะคุณผู้ชมฟังเอาบานี้จับคู่ค่ะจับคู่
จับคู่นี่ก็
เอาบนก้อนจ้าเอาบนอย่างเดียวไม่ต้องกลับที่วาน่ะ
ถ้าบนมีเรื่องเดียวก็คือมี24กับ91
ค่ะ
ไม่ต้องกลับเหรอคะ
บ่ต้องกลับฮอดนี่ให้เรา3ตัวก็มี524กับ391
524 กับ 391
เท่านี้เลขบน
ปักลักไว้เรียบร้อยแล้วบ่ต้องกลับ
งาน บ่อันซุ่มบ่ต้องกลับเราบ่ต้องโต๊ดก็ได้ เพราะว่ามันสิเฮ็ดมาเป็นจังซี่
ตรงๆเลย
ซุ่มนั้นก็เป็นล่างเบิดเลย
นี่ตัวใดแน่จ้าล่าง
ล่างก็สิมี95 97 94 25 27 21 24โอ้21ดอกก็24เป็นบน24นี่เป็นบนบ่เป็นล่าง
95 97 94
95 97 94
25
21 2อย่างเนี้ยค่ะ
สอง
ปากกาแดงนะ
ออกไม่นี่เลย
แล้วท่านไปซื้อ
บนอันนี้มันก็หลายอยู่แบบกู อันซื้อตัวเดียวเลยบัด
บ้าน ฮะ
ซื้อตัวเดียวซื้อล่างตัวเดียว
หืม
เอาล่างตัวเดียว
ห้างตัวเดียวบ้านนี่
มันซื้อล่างตัวเดียว
ล่างตัวเดียวนี่มันเป็นเลขงามเด้ ซื้อเข้าเก็ด ล่างตัวเดียว
97 เลยบ่
นั่น
โอ้พ่อก็ยิ่งมั่นใจนะพ่อเนาะบัด
เข้าเก็ดล่างตัวเดียวนี่ก็ซื้อถ้าเข้าเก็ดตัวเดียว
อ๋อขันทุนหน่อย
อันออกเอาออกซุ่มนี้บ่ได้กินนี่นี่
ฮะ
ถ้าออกเข้าเก็ดนี่ได้
เสี้ยนก็บอกคอยว่ากันเดี๋ยวปัก
ค่ะ
เพราะว่า
กล้องหน้าให้กัน เอาลองหันข้างนี้ไป
ซื้อเข้าเก็ดตัวเดียว
ลองหันเป็นกล้องหน้าด้วยค่ะเพราะมันไลฟ์สด
เขาบ่เห็นเนาะ
เป็นอะไรจะเห็นหน้าบ่
ตอนนี้ เห็น ไว้
เพราะว่ากล้องหลังเดี๋ยวมันเสียงคอยลองเป็นกล้องหน้าลองให้เซียนเบาด้วยจ้ะ ล่างฟันตัวไหนนะคะ
97ตัวเดียว
ล่างฟัน 97
ล่าง ถ้าบ่ออก97ก็บ่มีตัวออกคือกัน
อืม
นึกว่ามันสิท่าถ้าบ่ออก97
กระซ้ำท่านี่นี่คันบ่ออก97บ่มีตัวออกแสดงว่ามันออก 97
ถ้าบ่ออก97เนี่ยมันก็สิลดลันมาเป็นซุมนี้
จ้า
97มันตัวเดียวเฮาสำหรับคนงบน้อย ซื้อ100ก็ได้จังซี่นะ
จ้ะ
คันเฮาซื้อหลายโตบ่พอเด้แปดคู่เด้
ล่างฟัน97เม็ดเดียว
อืม
งาน
แล้วบน
คันเฮาคันผู้ที่ซื้อตัวเดียวคือซื้อ97แล้วก็บ่ต้องซื้อเลย
งบน้อยงบน้อย
อืม
คันผู้มีนั่นก็ซื้ออย่างละน้อยก็ได้ลอตเตอรี่
นอกนั่นเป็นตัวกันไว้บ่
กันไว้
แต่ว่าตัว
แล้วแต่ผู้งบดอก
อืม
แล้วแต่ผู้มัก
ค่ะ
เลขงวดนี้ ถ้าว่าติดสองกับติดเก้าเนี่ยที่เศร้าเล่นเลขเลยปีนี้ ที่บ่ซื้อเลย บ่ติดสองกับติดเก้า
มาเลยค่ะลองแห้ง
แต่ว่าสำหรับคนที่ท้าผมเนี่ยเมื่อเลขออกมาบ้านผมโลดท่านสิมักท้าแบบใด <laughs> ได้เบิด
อันใดก็ค่ะอันใดก็
คันถ้าเลขวิ่งเลขหยังก็สร้างเลขออกก็สร้างให้มามือเลขออกมันต้องค่อยเป็นการ ท้ากันคันคือยังเฮาท้ามือนี่เลขมันบ่ทันออกไง มันก็สิเริ่ม คันมือเลขออกเสี้ยนใดก็ตามให้มาในรับวันเลขที่ผมนี่ละ
วันที่หนึ่งมาโลดนี่ค่ะ
ถ้าตัวใดบ่มาสิเท่าเสือจ้ะ
เก้ากับสองขันบ่มาสิบ่ซื้อเลขเลยปีนี้
งวดวันที่ 1 เมษายนนี่แม่นบ่จ้ะ
ถ้าบ่มา งวด วันที่1 เมษายน
92 9กับ 2นี่มันจับคู่วันนี้ค่ะ
งาน ก็ เฉพาะเลขวิ่งเลยครับ มันบ่มานี่ก็คือบ่เล่นเลขเลยแต่ว่าคันจับคู่ก็ถูกแล้วอยู่ใน
อ้าวเลขวิ่งหนึ่งตัวมาตัวชัวร์ล้านเปอร์เซ็นต์แม่นบ่จ้ะ
ครับผม
แต่ว่า 2992นี่ประกอบข้อกันหน้าบ่ค่ะ
งาน คนอื่นอาจสิกอดต่อของผมบ่กอดแล้วก็บ่ออกพร้อม
ค่ะ
คันออก29ผมก็ว่าเล่นเลข
ฮะ
หืม
อ้าวอีหลีผมสิบ่เล่นเลขเลยคันเลขออก29
อืมนี่ค่ะ
ตัวได้ก่อนครับ
บ่ออก
มันออกตอบตัวได้ก่อน
ถ้าออก 29นี่ผมสิเซาเล่นเลขเลย เพราะว่าเส้นเลขนี่ก็ถือว่าบ่เก่งแต่ว่าผมว่าบ่ออก29ถึง
อืม
เองได้ก็บ่ออก
แม้เลขผมมัน ติด2ติดเก้าตอนบ่มานำกันไอ้เพิ่นนี่บ่ถือกัน
มันคือดังแท้
ดังกับเรื่องของเขาเจ้าแต่ว่าอันเนี้ย ไอ้2กับ9มันบ่ถือกันมันบ่มานำกันดอก เฮ็ดจังไดก็บ่มานำกันแต่ว่ามาแน่นอน2กับ9แต่ว่า
มาแน่นอน
บ่ออกใส่กัน
โตสิมาเด้บัดนี้โตสิมาบาดนี้
มันบ่มานะ
เอาโตสิมาโตสิ
โตสิมาก็คือ97นี่แหล้ว โตสิมา
ก็คือ97เนาะ
ผู้อยากซื้อหน่อยๆอยากได้เงินหลายเนาะมีเงินร้อยเดียวเฮ็ดจังได เฮาก็ซื้อ97ไว้ตัวลอตเตอรี่
97
<laughs> ออกลางเลย
ล่างคือบนค่ะ ล่างคือบน
ลาง
กลับบ่จ้ะ
บ่ต้องกลับ
97
แม่น
เม็ดเดียว
แต่งวดบอกเก็ดเก้านั่นก็บ่ต้องกลับเพราะว่าไอ้เก็ดเก้ามันก็ออกไปแล้ว บานมันสิมาออกเก้าเก็ดก็พอดีล็อกเขาพอดีอันนี้บ่ต้องกลับเลขในนี้บ่กลับจักตัว
อันนี้ว่าต้องกลับบ่ค่ะ
ค่ะ
บ่ต้องกลับจักตัว
ให้ตัวตรงไปเลย
แม่น
งวดวันที่1 เมษายนนี้นะคะ
แม่น
ค่ะ
เธอครับผมได้ใส่เงินใส่สงกรานต์อยู่
คัน 97 มามาเลยค่ะ
ถืออยู่ทุกคน กลับมาตัวร่องเลย
ปฏิมาตัวรองอยู่ในนี่
ไอ้ที่เหลือเนี่ยครับเก้าเก็ดบ่มากกับมาตัวที่เขียนไว้เลย
แต่ว่าอยู่ในนี่นี่คือมาแทนบ่ค่ะ
แม่น มาออกแท้เลยครับ
ล่าง ออกแท้อยู่ในนี้
มั่นใจว่าในนี่ถูกแน่นอน
ออกแท้ ออกแน่นอนครับ
รับประกันจักเปอร์เซ็นต์จ้ะ
ออกเลย ประกันเลยครับ ผมนี่ประกันให้ว่า100%ว่ามี97 98 คือ100%ว่าออกในนี่
โอ้ เต็มร้อยเลยเนาะ
แล้วก็ หลังจากผมบอกไปเนี่ย ซุ่มนี้สิเต็มมัน ซุ่มผมบอกเลย
มันสีอ่านแม่นบ่
แปดคู่นี่สิเต็ม
ค่ะ
ปล่อยปุ๊บอั้นปั๊บตัวนี้
ประมาณว่าน่าจะเกิน10,000ก็เต็ม ถ้าผมปล่อยเต็มแน่นอนแต่ป่านของข้าเจ้าก็เที่ยวมาเอาเยอะคิด
ค่ะ
ใช้วิจารณญาณในการรับชม อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดกระดิ่งให้ด้วยนะคะ